หลับตารวมใจน้อมใจเราไปที่กลางกาย ตรึกระลึกนึกถึงบุญใหญ่ที่เราทั้งหลายได้มา ร่วมกันถวายหนังสือธรรมะ เป็นประเพณีทุกปี ก่อนงานวิสาขบูชา จะมีบุญพิเศษคือการถวายหนังสือธรรมะ เนื่องจากหลังวิสาขบูชาไปแล้ว จะเป็นการเปิดเทอมฤดูการศึกษา บาลีและนักธรรม ซึ่ง เป็น กำหนดการของคณะสงฆ์ประเทศไทย ที่ได้กำหนดเอาไว้ หนังสือธรรมะเหล่านี้ ทั้งนักธรรมทั้งบาลี ใช้เวลาพิมพ์ก็ไม่กี่เดือนก็สำเร็จ แต่ว่า ตัวอักษรและความหมายในหนังสือ ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะต้องอาศัยการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพวกเราก็ทราบกันอยู่ว่า อย่างน้อยที่สุดต้องอาศัยเวลาในการสร้างบารมี ยี่สิบ อสงไขยเศษแสนมหากัป จึงจะได้ความรู้ มาจัดพิมพ์อยู่ในหนังสือธรรมะนี้ พระภิกษุสามเณร ที่ได้ศึกษา ทั้งนักธรรมและก็บาลี จะเป็นความรู้พื้นฐาน สำหรับการฝึกฝนอบรมตัวเองด้วย สำหรับทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับชาวโลกด้วย ซึ่ง คณะสงฆ์ในประเทศไทย ที่บวชอยู่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้าสู่หลักสูตรการศึกษา นักธรรมและบาลีทั้งนั้น เว้นแต่ว่ามีข้อจำกัดเรื่องภารกิจหน้าที่การงาน ตั้งแต่ พระมหาเถระ ผู้เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมไล่ลงมา แม้หลวงพ่อทั้งสองของเราก็เคยศึกษานักธรรมมาก่อน มาถึงพระภิกษุสามเณรทุกรูปที่วัดพระธรรมกายก็ได้ศึกษานักธรรม มาก่อนทั้งนั้น ความรู้ที่ได้นี้ก็จะเป็นพื้นฐาน ในการทำหน้าที่กัลยาณมิตร ยิ่งใช้ยิ่งแตกฉาน ยิ่งใช้ ก็ยิ่งคล่องแคล่ว เป็นเหมือนสมบัติจักรพรรดิ ตักเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพร่อง การให้หนังสือธรรมะ จึงเปรียบเสมือนให้สมบัติจักรพรรดิแด่พระภิกษุสามเณร เป็นอาวุธคือปัญญา ไว้ขัดเกลาตัวเอง และไว้ทำหน้าที่เผยแผ่เป็นการมิตรให้กับชาวโลกทั้งหลาย ซึ่งหนังสือธรรมะทั้งนักธรรมบาลีนี้ จะได้มอบให้กับพระภิกษุสามเณรที่วัดพระธรรมกายและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก นี่เป็นกลุ่มแรกที่ได้นั่งใช้หนังสือของเรา ในการที่เรามาถวายในวันนี้ กลุ่มที่สองคือ โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ที่หลวงพ่อธรรมชโยได้ดำริขึ้น ปีนี้เป็นการสอบครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ในภาวะปกติที่ผ่านมาเคยมีผู้เข้าสอบมากสุด ถึง หก ล้านกว่าคน แต่เนื่องจากสิ่งแวดล้อมและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด จึงเว้นไปบางช่วง ปีนี้ก็กลับมาสู่การสอบใหม่ ตั้งเป้าไว้เริ่มต้นที่ หนึ่ง ล้านคน เยาวชนที่ได้เข้าสอบ ต่อปัญหานี้ มีตั้งแต่ระดับอนุบาล ประถม มัธยมอุดมศึกษา จนไปถึงครูบาอาจารย์ เราต่างก็ทราบดีว่า เวลาของเรามีจำกัด เมื่อเราได้สนับสนุนการศึกษาธรรมะของเยาวชนเหล่านี้แล้ว ก็เป็นหลักประกันว่าในวันที่เรากลับไปสู่เทวโลกแล้ว เยาวชนเหล่านี้เจริญเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ได้ศึกษาธรรมะตั้งแต่เยาว์วัย ก็จะมีภูมิคุ้มกันตัวเอง และก็เห็นคุณค่า ของพระรัตนตรัยและพระพุทธศาสนา วันนี้เราบำรุงดูแลอุปถากค้ำจุนพระพุทธศาสนา แต่วันหน้าเยาวชนเหล่านี้ที่เราได้ปลูกฝังเอาไว้ โดยการมอบหนังสือธรรมะ หนังสือ มงคลชีวิตให้ ธรรมะเหล่านี้ก็จะติดตัวเข้าไปตลอดชีวิต เราก็ได้ชื่อว่า ได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยการมอบหนังสือธรรมะ ซึ่งเป็นการเผยแผ่ธรรมะได้กว้างไกล มีประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้ต้นทุนน้อยที่สุด ไปได้มากที่สุดเท่าไหร่ก็ได้ เพราะต้นทุน หลักอยู่ที่หนังสือธรรมะซึ่ง ราคาไม่มากเท่าไหร่ ไม่ต้องใช้บุคลากรจำนวนมาก ในการไปเทศไปอบรมสั่งสอน นี่เป็นกลุ่มที่สอง ที่ใช้หนังสือธรรมะของเรา ที่เรามาถวายในวันนี้ กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่สามคือการตอบ ปัญหา ศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลก หรือที่เรียกว่า เวิลด์เปก เป็นการสนับสนุนการแปลหนังสือธรรมะ จากภาษาไทยไปสู่ภาษาต่างๆ ปัจจุบันนี้เจ็ดภาษาเจ็ดประเทศ ตัวอย่างเช่นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเวียดนาม ภาษาเบงกาลี ของบังลาเทศ ภาษาเนปาลีของประเทศเนปาลเป็นต้น เยาวชนที่อยู่ในประเทศต่างๆ ก็จะได้หนังสือธรรมะเหล่านี้มาศึกษา ซึ่งมีความหมายเหมือนกับ นักเรียนที่สอบในประเทศไทย การเผยแผ่ธรรมะ จึงไปสู่นานาประเทศ เป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็น ดำริของหลวงพ่อ ธรรมชโย ที่ต้องการเผยแผ่ธรรมะไปสู่ ประชาชนทั่วโลก ท่านฐานะบดีทั้งหลาย การให้ธรรมะได้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก แม้นมหาบุรุษคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ได้ให้ธรรมะ หลังจากที่ท่านปรินิพพานไปแล้ว ธรรมะที่ท่านให้นั้น ก็นำมาซึ่ง ความสุขความสำเร็จในโลกนี้ ความสุขความสำเร็จในโลกหน้า และความอยากสุขอย่างยิ่งคือพระนิพพาน ซึ่งจะมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ที่ทำให้พวกเราที่ได้ร่วมกันถวายหนังสือธรรมะนี้ แตกฉานในความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่าย จะมีดวงปัญญาสว่างไสวได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะจะแวดล้อมด้วยบัณฑิตนักปราชญ์ เมื่อถึงคราวประพฤติปฏิบัติธรรม ก็สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการ ในทานกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ท่านทานบดีทั้งหลายได้ตั้งใจมาถวายหนังสือธรรมะในวันนี้